เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่สี่สิบเก้า อาหนานนั่งอยู่ครู่หนึ่ง เห็นเหอฮูหยินต้องรับมือกับพวกคลั่งสงครามบางคนที่กำลังวู่วามก็เหนื่อยมากแล้ว จึงขอตัวกลับไปอย่างรู้กาลเทศะ เหอฮูหยินถูกเจ้าฉีหวาก่อกวนจนปวดหัวเล็กน้อย จึงไม่รั้งตัวอาหนานไว้อีก ให้คนพานางกลับไปส่งที่จวนอย่างปลอดภัย อาหนานจิตใจว้าวุ่นตลอดทั้งวัน จวบจนฟ้ามืดก็ยังไม่เห็นฉู่ป้าหนิงกลับมา เห็นได้ว่าสงครามครั้งนี้ดุเดือดเพียงใด แต่ที่ทำให้นางรู้สึกสบายใจคือไม่ได้ยินข่าวร้ายอะไร แม้จะไปเดินบนถนน นอกจากผู้คนบนถนนน้อยลงกว่าปกติ ก็ไม่มีอะไรต่างไปจากเดิม เห็นได้ชัดว่าชาวบ้านในเมืองถงเฉิงชินเสียแล้ว สงครามครั้งนี้ไม่ได้ทำให้วิถีชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไป ตอนกลางคืน ฉู่ป้าหนิงให้มู่หยวนกลับมาบอกอาหนานว่าเขาไม่กลับมา อาหนานผิดหวังเล็กน้อย แต่พอได้ยินมู่หยวนบอกว่าท่านอ๋องปลอดภัยดีทุกอย่าง ใบหน้าที่ตึงเครียดมาตลอดทั้งวัน ก็เผยรอยยิ้มออกมาได้ในที่สุด มู่หยวนจากไปอย่างรวดเร็ว ก่อนจากไป อาหนานให้มู่หยวนนำขนมรสอ่อนที่มามาในจวนทำกลับไปส่วนหนึ่งด้วย นางกังวลว่าสงครามที่เคร่งเครียดจะทำให้ฉู่ป้าหนิงที่มีความรับผิดชอบสูงไม่มีเวลากินอาหาร หากหิวจนเป็นโรคกระเพาะแล้วจะแย่เอา สงครามยืดเยื้ออยู่สิบกว่าวัน อีกไม่นานหิมะก็จะตกแล้ว ชาวเป่ยเย่กลับเหมือนไม่รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและความเหน็บหนาวมาก่อกวนทุกวัน หลายวันมานี้กองทัพของสองฝ่ายปะทะกันหลายครั้ง มีทั้งแพ้และชนะ วันนี้อาหนานอุ้มลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัว นั่งเหม่ออยู่บนเตียงเตาอีกแล้ว หิมะเพิ่งตกลงมา อากาศหนาวเย็น นางจึงได้แต่แต่งตัวเหมือนหมีแพนด้าและผิงไฟอยู่แต่ในบ้าน หลายวันมานี้สิ่งที่ทำให้อาหนานยุ่งยากใจคือ เจ้าฉีหวามาคุยกับนางที่บ้านทุกวัน เนื้อหาที่คุยไม่พ้นเรื่องสงครามข้างนอก ตอนนี้อาหนานเข้าใจแล้ว แม่นางผู้นี้ไม่เหมือนใครจริงๆ เรื่องการแต่งงานของตัวเองยังไม่ทำให้แม่นางเจ้าใส่ใจได้เท่าเรื่องสงครามข้างนอก หากแม่นางผู้นี้เป็นบุรุษ สิ่งที่พูดคงเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่แม่นางเจ้าเป็นสตรี แถมยังเป็นคุณหนูในห้องหับที่ยังไม่ออกเรือน พูดมากไป ก็มีแต่จะทำให้คนทอดถอนใจว่านางเกิดมาผิดเพศแล้วจริงๆ ตั้งแต่เจ้าฉีหวาเข้าใจเจตนาของอาหนานผิด นางก็เห็นอาหนานเป็นคนรู้ใจ บอกความคิดเห็นของตนที่มีต่อสงคราม รวมถึงความใฝ่ฝัน อยากขึ้นไปเข่นฆ่าทหารของศัตรูบนกำแพงเมือง ให้อาหนานฟังทั้งหมด อาหนานได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งว่า แม่นางผู้นี้เป็นพวกคลั่งสงครามอย่างรุนแรง หากมีชีวิตอยู่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นางจะต้องเป็นฮิตเลอร์เวอร์ชั่นสตรีแน่นอน อาหนานฟังมากเข้าก็รู้สึกเบื่อ วิธีที่นางใช้กับเจ้าฉีหวาคือ ฟังไปพลาง โน้มน้าวให้อีกฝ่ายดื่มชาไปพลาง รอจนแม่นางผู้นี้ดื่มชาจนเต็มท้อง ก็จะปิดปากไปเอง จากนั้นกุมท้องกลับบ้านไปย่อยน้ำชา และเข้าห้องส้วม ระหว่างที่คิด สาวใช้เลิกม่านเข้ามาบอกนางว่า แม่นางเจ้ามาอีกแล้ว เจ้าฉีหวายังคงสวมชุดสีแดงเข้มตัวเดิม เอวพันแส้สีแดงไว้ เหมือนเปลวเพลิงร้อนแรงที่หอบพัดเข้ามาในห้องกลางฤดูหนาว หนาว หนาวจัง หรูชุย ขอชาร้อนหน่อย เจ้าฉีหวาย่ำเท้าไปมา นั่งลงบนเตียงเตาอย่างไม่เกรงใจ พลางสั่งให้หรูชุยยกชาร้อนเข้ามา หรูชุยรับคำเสียงใส ไปชงชาร้อนอย่างคล่องแคล่ว และยกออกมาพลางยิ้มพูด คุณหนูเจ้า ฤดูหนาวดื่มชาช่วยให้ร่างกายอบอุ่นก็จริง แต่ดื่มมากไปก็ไม่ดี น้ำจะสะสมอยู่ในร่างกายได้นะเจ้าคะ เจ้าฉีหวาฟังแล้ว พลันคิดถึงครั้งที่สอง ตอนพบชายาสู้อ๋อง นางถูกสาวใช้คนนี้หลอกล่อ ให้ดื่มน้ำชาจนเต็มท้อง สุดท้ายถูกชายาสู้อ๋อง ชวนคุยไปยิ้มแย้มไป ทำให้นางดื่มชามากไปจนท้องอืด ได้แต่กลับไปหาหมอด้วยความขายหน้า เจ้าฉีหวาตวัดสายตาใส่หรูชุยอย่างขุ่นเคือง หันไปพูดกับอาหนานว่า อาหนาน เจ้าว่าสงครามครั้งนี้จะยุติลงเมื่อไร ท่านพ่อไม่รู้คิดอย่างไร ไม่ให้คนส่งข่าวในกองทัพกลับมาแม้แต่น้อย อาหนานลูบหัวสุนัขจิ้งจอก เรื่องนี้ข้าไม่รู้หรอก หากชาวเป่ยเย่ถอนทัพกลับไป ย่อมต้องมีข่าวคราวส่งกลับมาแน่ เจ้าฉีหวาฟังแล้ว ความคิดก็โลดแล่นอีกครั้ง ทำท่าจะเคลื่อนไหว เจ้าฉีหวาเหลือบมองอาหนานแวบหนึ่ง เห็นนางอุ้มสัตว์เลี้ยงสองตัว ขดอยู่ในเสื้อคลุมขนสัตว์ เหมือนคุณหนูในตระกูลขุนนางทั่วไป ดูบอบบางและขลาดกลัว แม้ในใจจะสงสัยในความอ่อนแอของอาหนาน แต่นางปักใจเชื่อแล้วว่า อาหนานเป็นคนที่มีความคิดเห็นตรงกับนาง จึงอดไม่ได้ที่จะเล่าความตั้งใจของตัวเองให้อาหนานฟัง สุดท้ายเจ้าฉีหวาพูดกับอาหนานอย่างจริงจัง อาหนาน ถ้าพรุ่งนี้ชาวเป่ยเย่ยังกล้ามารุกรานอีก ข้าต้องขึ้นไปบนกำแพงเมืองสั่งสอนพวกมันแน่ ฮึ่มฮึ่มข้าจะบอกให้ว่าข้าสั่งให้เสี่ยวลี่ไปเอาเครื่องแบบทหารของต้าสู่มาให้แล้ว รอแค่ถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้น เจ้าฉีหวากำหมัดแน่น ท่าทางเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ในปณิธานของตน อาหนานแทบจะสำลัก เห็นสีหน้ายืนกรานของแม่นางผู้นี้แล้ว อาหนานรู้สึกปวดหัวแทนแม่ทัพเจ้าจริงๆ เจ้าเด็กที่ซุกซน เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าตัวเองเป็นสตรี เจ้าทำตัวแบบนี้ บุรุษที่ไหนจะกล้าแต่งงานกับเจ้า อาหนานไม่อยากเป็นคนที่รู้เรื่องแล้วไม่แจ้ง หลังจากเจ้าฉีหวาดื่มน้ำชาจนแน่นท้องและกลับไปแล้ว นางรีบสั่งให้คนไปหาแม่นมของเจ้าฉีหวาที่จวนแม่ทัพ และให้อีกฝ่ายคิดหาหนทางเฝ้าคุณหนูของตัวเองไว้ หาไม่แล้ว พรุ่งนี้ในสนามรบอาจมีสตรีที่ปลอมตัวเป็นชายถือแส้ออกไปสู้กับข้าศึกได้ เจ้าฉีหวาจากไปไม่นาน จางมามาก็เข้ามาด้วยสีหน้ายินดี ท่านอ๋องกลับมาแล้ว อาหนานฟังแล้วตาเป็นประกาย โยนลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวนั้นลงในตะกร้า และรีบลงจากเตียงเตาสวมรองเท้า ก่อนจะวิ่งออกไปข้างนอก โดยไม่สวมเสื้อผ้าเพิ่มอีกชั้น ในที่สุดท่านอ๋องของนางที่จากบ้านไปสิบกว่าวันก็กลับมาแล้ว หลายวันมานี้ แม้สีหน้าของอาหนานจะสงบขึ้นมาก ต่อให้ได้ยินเสียงเข่นฆ่าดังสนั่นจากใต้กำแพงเมืองทุกวัน ก็เพียงแต่ขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวเท่านั้น ไม่ลนลานจนวิ่งไปจวนว่าการเหมือนวันนั้นอีกแล้ว แต่ทุกครั้งที่กลองศึกดัง ใจของนางก็มักจะขึ้นลงตามจังหวะกลองไปด้วย ว้าวุ่นกระวนกระวาย โดยเฉพาะกลางคืนตอนนอน เวลานางพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงคนเดียว มักรู้สึกว่าอะไรบางอย่างขาดหายไป หลังจากนอนคนเดียวมาหลายคืน ในที่สุดอาหนานก็เข้าใจว่าที่แท้ขาดท่านอ๋องที่คอยอุ่นเตียง และเป็นหมอนข้างให้นางนั่นเอง ทำให้นางยากจะหลับลง รู้สึกว่าฤดูหนาวช่างหนาวเหลือเกิน ดังนั้นในช่วงเวลาสั้นๆสิบกว่าวัน เนื้อหนังที่อาหนานบำรุงร่างกายมาได้อย่างยากเย็น จึงหายไปอีกครั้ง หรูหลันกลับสาวใช้คนอื่นๆ เห็นแล้วได้แต่ร้อนใจ ทว่าทำอะไรไม่ได้ อาหนานหลับไม่สนิทเลย ย่อมกินข้าวไม่ลงเป็นธรรมดา ทำให้ร่างกายผ่ายผอมลงมาก เหอฮูหยินเห็นแล้ว ได้แต่ลอบถอนหายใจ และพูดจาชี้แนะนาง แต่เรื่องบางอย่างไม่ว่าเจ้าจะพูดเยอะเพียงใด ยามฟังรู้สึกมีเหตุผลมาก ในใจก็รู้สึกว่าควรเป็นเช่นนี้ แต่พออยู่คนเดียวกลับเริ่มคิดฟุ้งซ่านอีกครั้ง หลายวันมานี้มีแต่มู่หยวนที่กลับมารายงานสถานการณ์ให้นางรู้ จากนั้นก็รีบร้อนกลับไป อาหนานได้แต่สั่งให้พ่อครัวทำอาหารที่ฉู่ป้าหนิงชอบ ส่งไปให้เขาทุกวัน ทว่าของส่งไปแล้วก็จริง นางกลับไม่เคยได้พบฉู่ป้าหนิงเลย ทุกครั้งล้วนเป็นมู่หยวนที่มารับอาหารไปเอง อาหนานไม่รู้ว่าฉู่ป้าหนิงเป็นอย่างไรบ้าง ไม่รู้ว่าเขายุ่งจนถึงเพียงนี้จริงๆหรือไม่ แม้แต่จะพบหน้ากันสักครั้งยังไม่มีเวลา ตอนที่ได้ยินบ่าวมารายงานว่าในที่สุดฉู่ป้าหนิงก็กลับมาแล้ว อาหนานจึงโล่งอก อาหนานวิ่งออกไปอย่างตื่นเต้นดีใจ เนื่องจากดีใจเกินไป จึงลืมไปว่าต้องรักษาความสำรวมเยี่ยงพระชายาเอาไว้ ทำให้สาวใช้กับมามากลุ่มใหญ่ไล่ตามอยู่ข้างหลังอย่างยากลำบาก ไกลออกไป อาหนานเห็นฉู่ป้าหนิงที่เดินเข้ามาในประตูแล้ว สงครามโหดร้ายมาแต่ไหนแต่ไร หลังผ่านสงครามมาสิบกว่าวัน ใบหน้าที่แต่เดิมเคร่งขรึมอยู่แล้วของฉู่ป้าหนิง ฉายจิตสังหารเย็นชา ทั่วร่างเต็มไปด้วยรังสีบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก เทียบกับแต่ก่อนแล้ว ทำให้คนยากจะสบตากับเขายิ่งกว่าเดิม อาหนานวิ่งไปตรงหน้าฉู่ป้าหนิง และหายใจหอบ ทว่าดวงตาเปล่งประกายกับจ้องมองเขา สภาพของฉู่ป้าหนิงในตอนนี้ ตรงกันข้ามกับความสะอาด เรียบร้อยในยามปกติ เส้นผมยุ่งเหยิงเล็กน้อย ไม่เป็นทรงเหมือนเคย ปล่อยไหลปล่อยล่วงหล่นลงมา เพิ่มความงดงามที่เจือความห้าวหาญให้เขาอีกหลายส่วน เขายังคงสวมเสื้อเกราะห่วงโซ่สีดำ อากาศหนาวเหน็บข้างนอก ทำให้เสื้อเกราะสีดำ มีประกายของน้ำค้างแข็งสีเงินเกาะอยู่ เวลาเดินส่งเสียงแกลกๆ ที่ทำให้อาหนานหวาดผวามากที่สุดคือ บนเสื้อเกราะห่วงโซ่ของเขา มีคราบเลือดติดอยู่ อาหนานหวาดกลัวเหลือเกินว่านั่นจะเป็นเลือดของเขา แต่เห็นสีหน้าเขานอกจากอ่อนล้าไปหน่อยแล้ว ไม่ได้มีท่าทางอิดโรย หรือได้รับบาดเจ็บ จึงได้วางใจ ฉู่ป้าหนิงเห็นภรรยาตัวน้อย วิ่งเข้ามาอย่างไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไม่พบหน้ากันสิบกว่าวัน เขาคิดถึงนางจริงๆ เดิมทีจะโอบนางเข้ามาในอ้อมกอด แต่หางตาเหลือบเห็นชุดเกราะห่วงโซ่ที่ตนสวมอยู่ มีน้ำค้างเกาะอยู่ชั้นหนึ่ง ด้วยไม่อยากให้นางรู้สึกหนาว จึงเพียงแต่ใช้มือโอบเอวนางไว้เท่านั้น ท่าน ท่านอ๋อง ท่านกลับมาแล้ว เนื่องจากเห็นเขาแล้วดีใจเกินไป ชั่วขณะหนึ่งที่อาหนานไม่รู้จะพูดอะไรดี ได้แต่ใช้สายตาพิจารณาเขาอย่างละเอียด ด้วยความละโมบ อยากดูให้มั่นใจว่าเขาปลอดภัยดี ฉู่ป้าหนิงไม่ได้ตอบ เพียงแต่นิ่วหน้า พูดด้วยน้ำเสียงไม่เห็นด้วย ไฉนออกมาข้างนอก จึงไม่สวมเสื้อผ้าให้มากหน่อย พูดพลางใช้สองมือโอบเอวนางประเมินน้ำหนัก หัวคิ้วขมวดกันแน่นกว่าเดิม เจ้าผอมลง อาหนานฟังแล้วรู้สึกเขิน อยากบอกเหลือเกินว่า ท่านอ๋อง มือของท่านเป็นไม้คันช่างหรือไร อีกทั้งรอบด้านยังมีข้ารับใช้ตั้งมากมาย ข้ารับใช้คิดในใจ พระชายาวางใจเถอะ พวกเขาไม่เห็นอะไรทั้งนั้นจริงๆ ฉู่ป้าหนิงจูงมืออาหนานเดินกลับไปที่ห้องนอนของพวกเขา พูดด้วยน้ำเสียงตำหนิ เมืองชายแดนไม่เหมือนเมืองหลวง อากาศหนาวเหน็บรุนแรง เจ้าจะเอาแต่ใจเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ อาหนานฟังชายหนุ่มตำหนินาง ด้วยน้ำเสียงแหบต่ำอย่างว่าง่าย หัวใจทั้งหวานล้ำและหดเกร็ง แต่ไหนแต่ไรมา เสียงของเขาเป็นเสียงบุรุษระดับกลาง มีเพียงในช่วงเวลาพิเศษเท่านั้น ที่จะเจือความแหบพร่า ยามนี้เสียงเขาฟังดูเหมือนเหนื่อยล้า เพราะไม่ได้พักผ่อนมานาน แล้วจะไม่ให้นางปวดใจ และเป็นห่วงเขาได้อย่างไร โดยไม่รู้ตัว บุรุษผู้นี้ได้เข้ามาหยั่งราก และแตกหน่อในหัวใจของนางแล้ว ทุกครั้งเวลาคิดถึง จะทำให้นางรู้สึกทั้งหวานชื่น และห่วงใยเขา กลับถึงห้องนอนหลัก อาหนานรีบสั่งให้คนไปเตรียมน้ำสำหรับอาบ ตัวเองเข้าไปถอดชุดเกราะห่วงโซ่ให้เขาเอง ระวังหน่อย ของสิ่งนี้หนัก ฉู่ป้าหนิงถอดชุดเกราะห่วงโซ่หนักอึ้งด้วยตัวเอง และโยนไปด้านข้าง เผยให้เห็นเสื้อคลุมยาวบุซับใน ด้านในที่สกระปรกเล็กน้อย ท่านอ๋อง สงครามเป็นอย่างไรบ้าง ชาวเป่ยเย่พวกนั้นถอนทัพไปหรือยัง อาหนานถาม ถอยไปชั่วคราวแล้ว แต่พวกเขายังปักหลักฟื้นฟูกำลังอยู่ในพื้นที่ที่ห่างจากเมืองถงเฉิงไปไม่ถึงสิบลี้ อาจจะย้อนกลับมาได้อีกทุกเมื่อ อาหนานฟังแล้วทำหน้ามน ในใจนึกสาปแช่งสวรรค์ ในเมื่อให้นางทะลุมิติมาแล้ว ไฉนจึงไม่ให้นางเข้ามาอยู่ในยุคสันติ จะให้มีข้าศึกมาจับจองผืนดินตอนกลางอันล้ำค่า และพร้อมใจโจมตีทุกเมื่อ เพื่ออะไร นางไม่ใช่นางเอกที่สวรรค์เมตตาจริงๆด้วย ฉู่ป้าหนิงลูบหน้านางและปลอบเสียงนุ่มนวล อย่ากังวลไปเลย ย่อมมีวันที่สงครามยุติ อาหนานเม้มริมฝีปาก ดวงตาจับจ้องคราบเลือดที่ติดอยู่บนชุดเกราะห่วงโซ่บนโต๊ะ ตอนนี้นางรู้แล้วว่าเลือดนั่นไม่ใช่เลือดของเขา แต่ไม่ว่าจะเป็นของศัตรูหรือฝ่ายเดียวกัน ล้วนทำให้นางกังวลใจ ท่าน ท่านต้องดูแลตัวเองนะ นางพูดเสียงค่อย ฉู่ป้าหนิงโอบนางเข้ามาแนบอก ก้มหน้าบดเบียดริมฝีปากนางอย่างอ่อนโยนและรับคำ น้ำสำหรับอาบเตรียมเสร็จอย่างรวดเร็ว อาหนานช่วยฉู่ป้าหนิงเตรียมเสื้อผ้าสะอาดและนำเข้าไปในห้องเล็กด้านข้าง แต่กลับเห็นฉู่ป้าหนิงถอดเสื้อผ้าออกจนหมดต่อหน้านาง และก้าวเข้าไปในถังอาบน้ำ ตอนอาหนานเห็นร่างกายท่อนบนเปลือยเปล่าของบุรุษ นางอดไม่ได้ที่จะหน้าแดงหูแดงและหันหลัง ตลอดครึ่งปีที่แต่งงานกันมา นางไม่เคยเห็นร่างเปลือยเปล่าของเขาตอนกลางวันเลย จู่ๆก็เห็นเช่นนี้ ย่อมตกใจเป็นธรรมดา เดิมทีอาหนานตั้งใจวางเสื้อผ้าไว้และออกไป คิดไม่ถึงว่าฉู่ป้าหนิงจะไม่ถือสา เอ่ยปากบอกให้อาหนานมาถูหลังให้เขา งานถูหลังให้บุรุษนี้นับรวมสองชาติแล้ว นี่เป็นครั้งแรกของอาหนาน นางถือผ้าไว้ในมือ ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ฉู่ป้าหนิงนั่งอยู่ในถังอาบน้ำ และหันมามองนาง หยดน้ำทำให้ผมตรงหน้าผากของเขาเปียกชื้น หยดน้ำแวววาวไหลกลิ้งลงมาตามใบหน้าคมคาย ค่อยๆไหลลงไปยังแผงอกเปลือยเปล่ากำยำ ไอร้อนสีขาวพร่ามัว ทำให้ดวงตาดำลึก ยากจะคาดเดาคู่นั้น เหมือนมีคลื่นความอ่อนโยนอยู่ภายใน ในห้องเล็กแห่งนี้ อบอวลไปด้วยไอน้ำ พาให้เงาคนถูกปกคลุมด้วยไอสีขาว จนดูเลือนรางไปด้วย แต่ภาพความเย้ายวนที่เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนี้เอง ทำให้อาหนานแทบจะเลือดกำเดาไหล ฉู่ป้าหนิงเห็นนางยืนเซ่อ แขนยาวก็ยื่นออกมาจับนาง ลงไปในน้ำ เสื้อผ้าที่อาหนานสวมอยู่เปียกทันที ฉู่ป้าหนิงใช้เวลาไม่นาน ก็ถอดเสื้อผ้าของนางออกจนหมด มือที่มีปุ่มแข็งตะปบลงบนความอ่อนนุ่ม บนหน้าอกของนาง และคลึงเคล้น การกระทำป่าเถื่อนเล็กน้อย แต่กลับปลุกเร้าอารมณ์ได้อย่างประหลาด ฉู่ป้าหนิงให้อาหนานแยกเรียวขาทั้งสองข้าง และนั่งอยู่บนเอวเขา มือหนึ่งประคองเอวนาง พลางก้มหน้าขบเม้ม ซุกไซซอกคอของนางอาหนานคลางกระเซาอย่างยากจะควบคุมตัวเอง สองมือบีบไหล่เขาไว้ นิ้วเท้าม้วนงอเข้าด้วยกัน คงเป็นเพราะผ่านสงครามครั้งนี้มา ทำให้เขาอยากแน่ใจอะไรบางอย่าง การกระทำจึงป่าเถื่อนและตรงไปตรงมา พอสัมผัสได้ถึงความชื้นที่หลั่งไหลออกมาเบื้องล่าง ชูป้าหนิงใช้มือข้างหนึ่งประคองเอวนาง และค่อยๆยกตัวนางขึ้นสูง อาหนานรู้สึกเพียงว่าจุดที่อ่อนโยนที่สุดของตัวเองถูกวัตถุร้อนเผาบางอย่างดุนดัน ชั่วขณะต่อมาบางอย่างที่แข็งขึงก็แทรกเข้ามาในร่างกาย ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าใด อาหนานรู้สึกว่าตัวเองทนรับความเสียวซ่านมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ในที่สุดภายในร่างกายก็ร้อนเผา หัวสมองขาวโพลน ใช้ฟันกัดแขนเขาทีหนึ่ง ขณะที่ร่างกายสั่นสะท้านไม่หยุด ทั้งสองแต่งงานกันมานาน ในที่สุดก็ได้อาบน้ำด้วยกัน รสชาติมันช่าง ดูจากใบหน้าของใครบางคนที่แดง จนแทบจะมีโลหิตหยดลงมาก็รู้แล้วว่าเป็นอย่างไร อาบน้ำเสร็จออกมา ก็ล่วงเข้ายามเซินแล้ว อาหนานเช็ดผมตัวเองลวกๆ และหยิบผ้าอีกผืนมาเช็ดผมของฉู่ป้าหนิงให้สะอาด ฉู่ป้าหนิงนั่งตรงขอบเตียง รับการปรนนิบัติอย่างกระตือรือร้นจากภรรยาตัวน้อย เพียงครู่เดียวก็พิงหัวเตียงหลับไป อาหนานมองใบหน้าสู้ผอมของเขาแล้วปวดใจเหลือเกิน พอเช็ดผมเขาจนสะอาดแล้ว นางออกแรงพาเขาขึ้นไปบนเตียง ระหว่างนั้นฉู่ป้าหนิงไม่ได้ตื่นเลย เห็นได้ว่าเหน็ดเหนื่อยมาก แต่พอเอนกายลงบนเตียง ขณะที่อาหนานกำลังจะห่มผ้าให้เขา ฉู่ป้าหนิงกลับลืมตาอย่างสลึมสลือ จากนั้นยื่นแขนออกมาดึงนาง เข้าไปในอ้อมกอด และหลับไปอย่างสบายใจอีกครั้ง อาหนานมีประสบการณ์แล้ว ทั้งยังมิอาจตัดใจปลุกเขาได้ จึงขดตัวอยู่ในอ้อมกอดเขา สัมผัสร่างกายอบอุ่นของเขาที่ห่อหุ้มนางไว้ไหลมือไปตามเส้นสายบนใบหน้าเขา ท่ามกลางแสงสลัว เช้าวันต่อมา ฉู่ป้าหนิงไปค่ายทหารอีกครั้ง จากไปครั้งนี้ เขาไม่ได้กลับมาอีกหลายวัน ฤดูหนาวอากาศหนาวเหน็บ ชาวเป่ยเย่กลับไม่มีทีท่าว่าจะถอยทัพแม้แต่น้อย มาโจมตีเมืองทุกวัน วันละครั้งเหมือนถูกฉีดเลือดไก่ สองฝ่ายบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน อาหนานอุ้มลูกสุนัขจิ้งจอก รออยู่ที่บ้านทุกวัน สวมบทภรรยาที่ว่างงาน และมารดาที่เงียบเหงา รู้สึกเบื่อหน่ายเหลือเกิน ลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัว ที่อาหนานเลี้ยงกินผักทุกวัน แต่เนื่องจากอาหนานมักกรอกนมวัวกับนมแพะ ให้พวกมันกินบ่อยๆ ลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวนี้จึงไม่ได้ผายผอมเพราะไม่ได้กินเนื้อ แต่กลับแข็งแรงมากและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว แค่เดือนเดียวก็โตขึ้นมาก ไม่ดูเหมือนลูกแมว เหมือนตอนที่ถูกจับกลับมาใหม่ๆ ในที่สุดก็เริ่มมีเขาของปีศาจจิ้งจอก น่าเสียดายที่สุนัขจิ้งจอกสองตัวนี้ถูกเลี้ยงด้วยมาตรฐานของสัตว์เลี้ยง จึงไม่หลงเหลือสัญชาตญาณของสุนัขจิ้งจอกอยู่เลย กลับทำท่าออดอ้อนแบบลูกแมวได้อย่างคล่องแคล่ว คุณหนู บางทีพวกเราอาจต้องลดอาหารของต้าไปกับเสี่ยวไปนะเจ้าคะ วันนี้ตอนอาหนานใช้ผักกาดชิ้นหนึ่งป้อนสุนัขจิ้งจอกสองตัวนั้น หรูช่วยพูดกับอาหนานอย่างนี้ อาหนานอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูด ทำไมล่ะ พวกเรามีเงินไม่พอหรือ อาหนานที่ถูกความคิดในยุคศักดินาครอบงำจนกลายเป็นพวกฟุ้งเฟ้อ คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นอย่างแรก หรูช่วยมองอาหนานด้วยสายตาไม่ได้ดั่งใจ จะเป็นไปได้อย่างไรเจ้าคะ ตอนออกจากเมืองหลวง ท่านเอาเงินมาตั้งมากมายมิใช่หรือ ยังมีของที่ไทเฮาพระราชทานให้อีก ต่อให้นอนกินทั้งชาติก็กินไม่หมด อีกทั้งบ่าวคิดว่าเมื่อมีท่านอ๋องอยู่ ต่อให้พวกบ่าวต้องทนหิว ท่านก็ไม่มีทางต้องหิวแน่ เพียงแต่ตอนนี้เป็นฤดูหนาว ผักสดพวกนี้ต่อให้มีเงินก็หาซื้อยากเจ้าค่ะ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ